สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ไร่เรือนตะวันนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตดูยางนานะครับ จะเข้าแล้งที่ 4 นะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวนะครับ แล้วก็แล้งจัดมากอยู่บนพื้นที่บนเขานะครับ แล้วไม่ได้ปลูกในที่ลุ่มนะครับ ยางนาเขาจะเป็นยังไงนะผมจะพาไปดูนะครับ เข้าแล้งที่ 4 นะครับ นี่นะครับ ใบเขายังสีเขียวเข้มนะครับ ลำต้นก็อวบนะครับ นี่นะครับ3 ปีเศษนะครับ จะถ้าผ่านแล้งนี้ได้ก็จะเป็นแล้งที่ 4 นะครับเนี่ยปลูกเป็นแนว ถนนนะครับ ลักษณะนะครับ ผมแต่งกิ่งด้านล่างออกนะครับ แล้วเขาก็ดูลักษณะเขาก็ สูง รวดเร็วมากนะครับเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับนะครับ ปลูกแถวเดียวยาวมานะครับ ผสมกับไม้พยุงบ้างนะครับ ดูใบของเขานะครับลองดูใบของเขานะครับ ใบ เขียวเข้มนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ขนาดหน้าแล้งนะครับ ตรงนี้หน้าแล้งนะครับ เป็นหน้าที่ฝนไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ที่ดินเป็นเชิงเขานะครับ ไม่ได้ปลูกในที่ลุ่มนะครับ ดูนะครับ ใบของเขาสีเขียวสวยงามนะครับ ลำต้นก็ ค่อนข้างที่จะอวบนะครับ เหมือนกันนะครับ ปลูกค่อนข้างถี่นะครับ ห่างกันประมาณ 2 เมตรถึง 3 เมตรนะครับ แล้วก็มีไม้พยุงอยู่ตรงกลางนะครับ ดังนั้นเขาจะแย่งกันโตนะครับ ดูว่า รออีกสัก2 ปีจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับพาเดินดูเลยมีมะม่วงแทรกกลางนะครับ เห็นไหมครับต้นนี้ไม่ได้แต่งกิ่งด้านล่างมากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนู่นนะครับ ออกไปนู่นเลยนะครับ เป็นยางนานะครับ ย้ำนะครับ3 ปีเศษนะครับ เข้าแล้งนี้จะเป็นแล้งที่ 4 นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สูงชะลูดนะครับ เติบโตได้ดีนะครับ เป็นพื้นที่เชิงเขานะครับ นะครับ เป็นพื้นที่เชิงเขาอยู่ที่ท่านงมนะครับ นี่นะครับ นะครับ พาเดินดูนะครับ อัปเดตยางนานะครับ ใครว่ายางนาปลูกในที่ ดอนหรือที่เชิงเขา ไม่ค่อยดีนะครับ แนะนำให้ปลูกตรงที่ ลุ่มนะครับนี่นะผมสาธิตแล้วนะครับว่าปลูกในที่ ไม่ใช่ที่ลุ่มเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขา เติบโตได้ดีเหมือนกันนะครับ ใบเขียวเข้มนะครับ อาจจะเป็นเพราะ ดินบนเขาตรงนี้อุดมสมบูรณ์ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่า ถามว่าผมรดน้ำประจำไหมผมรดแค่ปีแรกนะครับ เนี่ยไม่ได้ให้น้ำเลยนะครับ เนี่ยไม่ให้น้ำเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามจริงนะครับ3 ปีเศษจะเข้าแล้งที่ 4 นะครับ ใบสีเขียวเข้มสวยงามนะครับ นะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ ตอนนั้นปลูกยังเล็กๆนะครับต้น สูงประมาณ30เซนนะครับ30-40 เซนติเมตรนะครับซื้อมานะครับแล้วปลูกแล้วก็วัดดวงว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะครับเป็นที่ดินดอนนะครับบนเชิงเขาปีแรกก็รดน้ำบ้างนะครับ พอติดแล้วก็ไม่ได้รดนะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับยางนานะครับเป็นต้นที่เป็นคล้ายๆฉัตรนะครับ ต้นเขาจะกิ่งสวยงามนะครับ นะครับเขียวเข้มนะครับ ลำต้นอวบสมบูรณ์นะครับ พาไปดูใกล้ๆนะครับลำต้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับต้นนี้ นะครับ ใหญ่มากนะครับมีปลวกนะครับ นี่นะครับสูงขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเลย นะครับ ก็โตพอสมควรนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ายังไม่ถึง5ปีนะครับหรือ4ปีนะครับก็เติบโตได้ขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าจะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับต้นไม้ยางนาที่ปลูก ที่ดอนจะเป็นยังไงนะครับตามภาพเลยนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับใครสนใจที่จะปลูกก็ สักกุมภามกราค่อยปลูกก็ได้นะครับฝนมาฝนแรกนะครับแล้วก็ลงเลยนะครับหรือว่าใครมีน้ำก็ปลูกได้เลยนะครับ ก็รดน้ำแค่ปีแรกนะผมเน้นย้ำ แค่ปีแรกนะผมรดน้ำนะครับนอกนั้นผมก็ปล่อยแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ